ออกไป
สวัสดีค่ะ มีเขาจะไปเฮ็ดเครปกินนะคะ
อยากชั่ว
ไปคนกินไหม
ที่เราต้องการ
แม่อุ้มขึ้นมา เดี๋ยวมึงก็ได้ได้ตอนเห็น ประกอบไปค่ะ
ขนม คันกินเองจ้า
เอาตัวเดียว
ความกรอบ ไส้ ลูกค้าไส้อะไรคะ
เนยนมค่ะเนยเลย
เนยนมนะคะนมเยิ้มๆค่ะ
กรอบ
อันนี้บริการขาย ไม่ได้เค้กขายคืออยากไม่ได้กินเองไม่ได้สนใจมาเด้อ
แม่ไปแล้ว
ไม่ได้แจกฟรี
มันร้อนไหมลูก
มีทางนี้แม่คอยเดินมาอยู่ทางนี้ทางนี้
มามาทางนี้มา
ให้คนอยากดูไปคนอยากดูมาอยู่ทางนี้
มาทางนี้เร็วลูกมามา
มาทางนี้
มาแม่เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้ให้นั่งมา
นี่มานั่งตรงนี้เร็ว
มาเร็วมาเร็วนี่มานั่งเก้าอี้เร็วนี่
อาจจะให้ก่อนต้องใส่เวลาเป็นขนมที่ต้องใจเย็นๆ
มาเร็วมาเร็วนี่
โอ้โอ้ อ๋อเป็นคนอยากเห็น <laughs> เหรอท่านผู้ชมค่ะนี่คือท่านผู้ชม เนี่ยอยากมานั่งตรงเนี้ยมา
มานั่งดูเดี๋ยวแม่อุ้มมา
นั่งตรงเนี้ยเห็นกล้องด้วย
มา
อยากออกกล้องได้คนอยากออกกล้อง
มาเร็วมาเร็ว ไป มาเร็วมา
ขยะอุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณย่าใส่นมก่อนย่าจะพูดอยู่คุณย่าใส่นมก่อนได้ไหมเดี๋ยวย่าใส่นมก่อนเนาะ แม่พาไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า ใส่นม
ขอขอกินตรงได้ไหม
กินได้ค่ะ
อ่า
ต้องให้เนยแห้งๆนมแห้งๆจะอร่อย เอาเอามือมา อ่ะแกะดูเป็นไงบ้าง
นมบอก
อร่อยไหมไปแม่ไปเข้าห้องน้ำเลย
ไปไป
มันใส่ได้ไหมไม่ได้ขายโดนแล้วจะติดเตาบ่ น่าจะติดนิดหน่อย
จะเห็นผู้ชม
หอมหอมหรือยังคะหอมหรือยังคะคุณผู้ชมหอมหรือยังคะ หอมหอมเคฟหรือยัง
โอเคแล้ว
หอมเคฟแล้วอยากกินหรือยังคะ
ไปกินแล้ว
อ๋อรอรอแป๊บนึงนะ รอได้ไหมคะ รอได้ใช่ไหม รอได้คุณฝนรอได้อยู่แล้ว ต่อไปก็ต้องหันหน้ามาทางเคฟแล้วนะคะ
ไปชัวไปไปี่ไปไปไปชัวไปไปไปปังปังปัง
เน ย ปกติเขาก็ขายยังมือแรงค่ะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายแล้ว เพราะว่าร้านยาก
เอ้า โถพวกอ่ะ
เดี๋ยวร้านใหญ่จะพาร้านขาย
ปูปูไทยไทยชู
ขอบคุณค่ะ
ใส่ปูปัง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 ใส่ปูปัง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 ใส่ปูปัง ใส่ปูปัง
ใส่เนยนมตรงให้กรอบแห้ง
ใส่ชูปัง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 ใส่ชูปัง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 ใส่ชูปังใส่ชู
ๆที่ซองใส่
ปัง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 
ปัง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  ใส่ชูปัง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  ใส่ชูปังเอ้า อย่าใส่ชูปัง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 ใส่ชูปัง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 ใส่ชูปังใส่ใส่ปังปูปังปังปังใส่ชูปัง
เสร็จแล้วล่ะ หน้าตาลมดีแล้ว
มาอุ้มแม่พาไปล้างสูตร
ปังปังใส่ชูปังปังปังใส่ชูปัง
เร็วๆไปล้างสูตรจะได้มากินเค้กต่อใครจะกินเค้กเร็วขึ้น
ใส่ชูปังปูปังปูปังใส่ชูปังปูปังปูปังใส่ชูปังปูปังปูปังใส่ชูปัง ใส่ชูปังปูปังปูปังใส่ชูปังปูปังปูปังใส่ชูเป๊ะไปจับโรตีใส่ชูปังจุก ใส่ชูปังไปตำรวจใส่ชูปังแม่ไม่รีบไม่มี ใส่ชูให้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 
โอ้ แผ่นแรกก็จะไม่สวยนะคะ
ว้าว
เสร็จแล้วคุณผู้ชมใส่เลยลงค่ะกรอบๆหอมๆ